สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้อิศราพาทุกท่านมาชมการอัปเดตพัฒนาที่ดินโครงการ Mountain เก้าครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าโครงการมีกำหนดพัฒนาสมบูรณ์เนี่ยเสร็จเรียบร้อยทั้งโครงการนะครับ ประมาณเดือนมิถุนายนครับ การพัฒนาก็จะมีถมดินครับ สูงเท่าถนนสาธารณะครับ ล้อมรั้วคอกม้า สาม ชั้น ขยายเขตไฟฟ้า สาม เฟส ดำเนินการติดตั้งน้ำประปาเข้าโครงการ ลาดยางมะตอยถนนเมนกว้าง สิบ เมตรครับ ถนนในโครงการจะเป็นรูปตัว ยู นะครับ เข้าออกได้ สอง ทางครับ โซนนี้จะเป็นโซนโปรโมชั่นทั้งสองฝั่งครับ ลองชมบรรยากาศรอบๆแปลงดูนะครับ วันนี้ผมได้มาทำการบินโดรนดูแนวการถมดินนะครับ แล้วก็ล้อมรั้วคอกม้าเพิ่มเติมครับ การพัฒนาเราจะทยอยทำเสร็จเรียบร้อยทีละแปลงนะครับ แปลงไหนที่พัฒนาสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะนำออกจากการขายแบบโปรโมชั่น มาขายราคาปกติครับ คือตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาท พร้อมมีสินเชื่อให้ลูกค้าได้กู้เต็มวงเงินราคาที่ดินเลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินขนาด หนึ่ง ไร่ ที่ซื้อได้ถูกกว่าราคาขายปกติครับ ผมแนะนำซื้อก่อนการพัฒนาเสร็จคุ้มกว่าครับ เพราะสิ่งที่จะได้คือส่วนลดจากราคาปกติสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างแปลงริมเขาสี่นะครับ ริมเขาสี่มีเนื้อที่รวม หนึ่ง ไร่กับ ห้าสิบหก ตารางวาครับ ราคาขายปกติแปลงนี้จะอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนหกหมื่น บาทครับ แต่ริมเขาสี่ยังพัฒนาไม่เสร็จ จึงทำโปรโมชั่นขายก่อนการพัฒนาครับ ให้ส่วนลดแปลงนี้คือ หนึ่ง ล้านกับหกหมื่น บาทเลยนะครับ เหลือราคาขายจริงแค่ สามล้านห้าครับ แถมกำหนดการพัฒนาที่จะเสร็จเดือนมิถุนายนก็ยังได้ด้วยนะครับ ก็คือการพัฒนาสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมครับ เสร็จภายในมิถุนายน เป็นไงครับ คุ้มเหมือนที่ผมบอกไหมครับ ตรงนี้จะเป็นแนวรั้วรอบโครงการครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรั้วท้ายโครงการครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากดูว่าแปลงไหนที่ลดราคาบ้างโทรหาอิศราได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า สอง สอง เจ็ด ผมอยู่ที่ออฟฟิศทุกวันนะครับ คลิปต่อไปผมจะพาทุกท่านไปชมที่ดินแปลงสวยๆ ทำเลดีๆ เพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจซื้อที่ดินของทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดกับที่ดินสวยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่กับอิศราที่ดินสินเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมอยู่ที่ดินทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ